เฮเลน เมียร์เรนเผย เคยขอร้องวินดีเซล ให้เธอมีบทบาทในแฟรนไชส์ Fast and Furious ล่าสุดบรี ลาร์สัน กัปตันมาเวล อยากร่วมแจมเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์ได้แล้วอีกคน เชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆ คนคงประทับใจในลีลาการบู๊ของเจ้าแม่แห่งวงการอย่างเฮเลน เมียร์เรน ซึ่งเธอคนนี้เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับนับถือที่สุดในฝีไม้ลายมือในการแสดง ทั้งผลงานในแวดวงละครเวที ภาพยนตร์จอเงินและจอแก้ว ไม่เพียงเฉพาะในอังกฤษเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงระดับโลก โดยเฮเลน เมียร์เรน เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในลอนดอนประเทศอังกฤษ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร เชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆ คนคงประทับใจในลีลาการบู๊ของเจ้าแม่แห่งวงการ อย่างเฮเลน เมียร์เรน ซึ่งเธอคนนี้เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับนับถือที่สุดในฝีไม้ลายมือและการแสดง ทั้งในแวดวงละครเวที ภาพยนตร์จอเงินและจอแก้ว ไม่เพียงเฉพาะในอังกฤษเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงระดับโลกด้วย โดยเฮเลน เมียร์เรน เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในลอนดอนประเทศอังกฤษ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งปัจจุบันตัวเธอก็อายุปาเข้าไป เจ็ดสิบหก ย่าง เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ โดยเฮเลน เมียร์เรน ได้สั่งสมชื่อเสียงจากการรับบทที่ท้าทาย และเคยคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย จากผลงานการแสดงอันทรงพลังและหลากหลายหาตัวจับได้ยาก หนึ่งในบทบาทยอดเยี่ยมเหล่านั้นก็คือ บทควีนชาร์ลอตในภาพยนตร์ของนิโคลัส ฮิตเนอร์ เรื่อง The Madness of King George ซึ่งเป็นเพียงครั้งเดียวที่เมียเรนเคยรับบทเป็นราชินีในภาพยนตร์จอเงิน ก่อนหน้าจะมารับบทแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The Queen บทดังกล่าวนั้นทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยม และคว้ารางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่สิ่งที่ เอฟ ซี อย่างเราๆชอบเธอคนนี้ก็เห็นจะเป็นบทบาทแอคชั่นบู๊ล้างผลาญที่แลดูกระชากวัยของเธอคนนี้เอามากๆ อย่างที่แอดชอบก็จะเป็นเรื่องเลดคนอึดต้องกลับมาอึดภาคหนึ่งในปี สองพันสิบ และเลดสองในปี สองพันสิบสาม ซึ่งเฮเลน เมียเรนเองก็ได้มารับบทบาทเป็นวิกตอเรียวินสโลว์นักแม่นปืนผู้ดีอังกฤษ
ซาร่าในวิกตอเรียมือสังหารที่เจ๋งที่สุดในแวดวง เซียนจรวด อาร์ พี เอ็น ตัวแม่เชียวเหรอ
คือ คืออะไรคะ
โอ้
ฆ่าคนจ้ะที่รัก
ชัด
พอพวกเขาถึงป่าแล้วบอกด้วยจะได้หนี
และอีกบทบาทที่โดดเด่นทำเอาชาว เอฟ ซี ติดภาพจำของเธอคนนี้ไปเลยนั่นก็คือควินนี่ ชอ แม่ของโอเว่นและเด็คการ์ด ชอนั่นเองค่ะ โดยควินนี่ ชอได้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง The Fate of the Furious หรือ Fast แปด
ให้เวลาแค่ฉันจิบชาเสร็จ พอดีโคตรจะคอแห้ง ปวดใจจริงๆ แกทำลายจิตใจแม่ได้ลง ยังมีความเป็นพี่อยู่ไหม
พอได้แล้วแม่พอได้ก็ได้
ก็ถึงแน่
ดราม่าตลอด
จากนั้นเธอก็กลับมารับบทเดิมอีกครั้งใน Hobbs and Shaw และ Fast เก้า The Fast Saga เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเฮเลน เมียร์เรนยังได้เปิดเผยอีกค่ะว่า เธอเป็นคนชอบแสดงในภาพยนตร์แอคชั่น อีกทั้งยังให้เครดิตไปยังสตันท์แมนทุกคนในวงการว่า ควรได้รับรางวัลออสการ์จากการทำงานเบื้องหลัง เพื่อให้นักแสดงชื่อดังกลายเป็นยอดนักบู๊ได้อย่างแนบเนียนบนจออีกด้วย
ดึงเบรกมือให้หน่อยรูปหล่อ ดีจังไม่ใช่แค่ฉันที่ครอบครัวมีแต่คนบ้า
ว่าแล้วก็ไปฟังจากปากของนักแสดงหญิงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างเฮเลน เมียร์เรนกันเลย ถึงที่มาว่าเธอมาอยู่ในแฟรนไชส์ Fast and Furious นี้ได้อย่างไร เมื่อถูก The Hollywood Reporter ถามระหว่างการสัมภาษณ์ว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ ที่เธอเคยขอให้วินดีเซลหาบทให้เธอแสดงในแฟรนไชส์ภาพยนตร์รถซิ่งอย่าง Fast and Furious ซึ่งเฮเลน เมียร์เรนก็ได้เปิดเผยอย่างไม่เคอะเขินเลยค่ะว่าฉันไม่ได้แค่ขอเขา ฉันอ้อนวอนเลยล่ะค่ะ มันเป็นจังหวะพอดี ฉันอยู่ในงานงานหนึ่ง แล้ววินดีเซลก็อยู่ที่นั่นด้วย มีคนแนะนำให้ฉันคุยกับเขา ฉันเดินเข้าไปคุยกับเขาแบบไม่อายเลยค่ะว่า พระเจ้า ฉันอยากจะไปอยู่ในหนังของคุณมากเลยค่ะ ได้โปรดหาบทให้ฉันเล่นหน่อยเถอะ แล้วหลังจากนั้นวินดีเซลก็พูดด้วยเสียงต่ำๆของเขาว่า เดี๋ยวผมจะลองดูให้นะครับ แล้วเขาก็หาบทให้ฉันจริงๆค่ะ ซึ่งมัน perfect มากๆ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย การแสดงในหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์นะคะ และฉันก็รู้สึกชอบมากๆ จนอยากจะซิ่งรถของตัวเองเหมือนในหนังเลยล่ะค่ะ และดูเหมือนแฟรนไชส์ Fast and Furious ที่ใกล้จะปิดฉากลง ก็ยิ่งสร้างความเนื้อหอมอย่างต่อเนื่อง ถึงกับดึงดูดสาวบรีลาสัน ผู้รับบทบาทเป็นกัปตันมาเวลส์ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ซึ่งเธอก็มีความปรารถนาที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่อีกหนึ่งชุด นั่นก็คือ Fast and Furious เหมือนกันค่ะ เพราะสาวบรีลาสันเดินได้ไปร่วมถ่ายโฆษณาพิเศษสำหรับงานซูเปอร์โบว์ของรถยนต์นิสสัน และประสบการณ์ในการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนั้น มันก็ทำให้เธอติดใจในอรรถรสของความเร็วบนท้องถนนเข้าอย่างจัง ซึ่งเธอได้เผยว่า นี่เป็นส่วนที่สนุกของการถ่ายทำโฆษณานิสสันทั้งหมดค่ะ จริงๆแล้วฉันได้ไปลอง test drive รถมาหลายคันมากๆ และก็ได้เข้าใจว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในรถคันไหน มันเปลี่ยนบุคลิกของฉันไปเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันมีรถคันเล็กมาสักพักแล้ว และฉันก็มักจะซื้อรถคันเล็กมาโดยตลอด ฉันชอบที่จะซอกแซกไปรอบๆ และมันก็ง่ายที่จะหาที่จอดรถด้วย แต่หลังจากนั้นล่าสุดฉันได้รถคันใหญ่มา และฉันก็ได้รู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเอง มันเป็นความมั่นใจอีกระดับค่ะ ได้โปรดเถอะช่วยบอกทุกคนที ว่าฉันอยากจะร่วมงานแสดงภาพยนตร์ Fast and Furious มากๆเลย ลาสันเสริม ฉันคลั่งไคล้ ฉันรักหนังพวกนั้น ฉันคิดว่ามันเป็นหนังที่ดีมาก มันสนุก และหนังพวกนั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกชื่นชมในศักยภาพของรถยนต์ด้วย มันเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การชื่นชม มันน่าทึ่ง ดังนั้นแน่นอนเลยค่ะ ได้โปรดเถอะ ก่อนจากกันไป ชาว เอฟ ซี คิดว่าอยากให้เจ้าแม่ควีนนี่ชอกลับมาใน Fast สิบ ด้วยรถซิ่งรุ่นอะไร และถ้าบรี ลาร์สันผู้รับบทเป็นกัปตันมาเวลมาร่วมแจมใน Fast สิบ อยากให้เธอคนนี้เป็นตัวดีหรือตัวร้าย พร้อมด้วยรถซิ่งคู่ใจรุ่นอะไรที่แลดูจะเหมาะกับลุคห้าวๆของเธอ ช่วยคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะคะ อ่ะอ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
I'm on the next level, next, next, next level.